สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ยูริ ติลมอง มิดฟิลด์ของเลสเตอร์ซิตี้ได้ตอบคำถามสื่อเกี่ยวกับข่าวลือเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ในช่วงที่ผ่านมามีข่าวประโคมว่าเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลสนใจจะคว้ายูริ ติลมองกองกลางจากเลสเตอร์ซิตี้มาเสริมทัพ หลังจากจอร์จิโย ไวนัลดุมหมดสัญญากับทีมและย้ายไปอยู่กับแปแชร์แบบไร้ค่าตัวเป็นที่เรียบร้อย อย่างไรก็ตามล่าสุดเจ้าตัวตอบคำถามสื่อมวลชนเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยระบุว่าเขาไม่ได้โฟกัสอะไรกับเรื่องดังกล่าว และมีสมาธิอยู่กับแค่การแข่งขันฟุตบอลยูโรเท่านั้น ผมไม่ได้คิดเกี่ยวกับเรื่องนั้นเลย ผมมุ่งเน้นไปที่ยูโร ผมไม่ได้ฟังข่าวลือเรื่องการย้ายทีม ไม่สำคัญว่าผมจะมีมูลค่าแค่ไหน แต่มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรสำหรับตัวผม ผมแค่ต้องการทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ในเกมยูโร สำหรับตีละมองยังเหลือสัญญาค้าแข้งในถิ่น King Power Stadium อีก 2 ปีสำหรับข้อตกลงฉบับปัจจุบัน และเลสเตอร์เองก็หวังจะผูกมัดดาวเตะรายนี้ไว้กับทีม โดยเตรียมจะยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับผู้เล่นของพวกเขาได้พิจารณาเร็วๆนี้ด้วย ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร ผลผลิตแห่งความภาคภูมิใจจากเลสเตอร์ซิตี้อะคาเดมี่ เขาไม่ใช่ผู้เล่นที่มีรูปร่างสูงใหญ่และแข็งแกร่งที่สุดในทีม แต่เมื่อพิจารณาจากคู่แข่งที่เขาต้องเผชิญหน้าด้วยแล้ว เขาเล่นได้อย่างกล้าหาญ ครองบอลได้ดี และก็ทำประตูได้เมื่อมีโอกาส นี่คือบทสัมภาษณ์แรกของสตีฟ บิเกิลโฮ เฮดโค้ชของเลสเตอร์ซิตี้ชุด U21 ที่กล่าวถึงธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร ดาวเตะทีมชาติไทย หลังเกม EFL Trophy รอบ 3 ที่จิ้งจอกชุดเล็กบุกไปพ่ายกับทรานสเมียร์โรเวอร์ 2-4 เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา บิเกิลโฮมองเห็นแบบเดียวกับที่แฟนบอลทีมชาติไทยเห็นอยู่ในเวลานี้คือ แม้ธนวัฒน์จะเป็นผู้เล่นที่มีรูปร่างเล็ก แต่ทักษะฟุตบอล การอ่านเกม การผ่านบอลล้วนเต็มไปด้วยคุณภาพ ที่สำคัญคือจิตใจที่กล้าหาญในการลงดวลกับผู้เล่นที่มีรูปร่างสูงใหญ่กว่า แข็งแกร่งกว่า ซึ่งเห็นได้ชัดจากเกมที่ธนวัฒน์ต้องลงเล่นใน EFL Trophy ที่พบกับฮาโรเกตทาวน์ กริมสบี้ทาวน์ ซัลฟอร์ดซิตี้ และทรานสเมียร์โรเวอร์ ฟุตบอล EFL Trophy ทีมจากพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนชิพจะใช้นักเตะรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปี ในการเข้าแข่งขัน แต่ทีมจากลีกวันลีกทูสามารถส่งชุดใหญ่ของพวกเขาลงสนามได้เต็มอัตราศึก แน่นอนว่าการลงเล่นในรายการนี้ ทีมจากลีกเล็กต่างก็ใส่กันเต็มร้อย นั่นทำให้ทีมในระดับ U21 เจอกับงานหินในฟุตบอลรายการนี้ เพราะทีมจากลีกวันลีกทูเอาจริงเล่นจริง เข้าหนักทุกจังหวะไม่มีอ่อนข้อ ธนวัฒน์โชว์ฟอร์มในรายการนี้ได้อย่างยอดเยี่ยม พาทีมจิ้งจอกชุดเล็ก ซึ่งเป็นทีมในระดับ U21 เพียงทีมเดียวที่ผ่านเข้าไปได้ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายกับทรานสเมียร์ เกมนั้นธนวัฒน์ทำประตูตีตื้นให้กับทีมไล่มาเป็น2-4 แต่นอกเหนือจากประตูที่ทำได้ในเกมนั้น สิ่งหนึ่งที่บีเกิลโฮมองเห็นในตัวลูกทีมคนนี้คือความสามารถที่เกินตัว สามารถเล่นกับนักเตะรุ่นใหญ่ประสบการณ์สูงของทรานสเมียร์ได้อย่างไม่มีเกรง นักเตะวัย 21 ปี ใช้เวลาในการฝึกฟุตบอลวัยเด็กจนถึงระดับเยาวชนที่ฝรั่งเศส โดยเฝ้ามองไอดอลของเขาอย่างอาเดส อิเนสตาถึงสไตล์การเล่น การเอาตัวรอดของผู้เล่นรูปร่างเล็ก หรืออะไรที่ผู้เล่นรูปร่างเล็กต้องมี ทดแทนในการดวลกับผู้เล่นรูปร่างสูงใหญ่ มิดฟิลด์สายเลือดไทย เริ่มต้นฝึกฟุตบอลในระดับเยาวชนที่ฝรั่งเศสกับ RS นอยเคิร์ตตั้งแต่อายุ 6 ขวบ ก่อนจะมาฝึกฝีเท้ากันต่อกับสโมสรนีสเมื่อปี 2013 และย้ายมาบ่มเพาะทักษะฟุตบอลที่เลสเตอร์ซิตี้อะคาเดมี่ในเดือนกันยายน 2020 ก่อนจะได้เติมเต็มการฝึกซ้อมระดับมืออาชีพที่เลสเตอร์ซิตี้ชุดใหญ่ หลังทำผลงานในระดับชุด U23 เข้าตามเบรนแดน ร็อดเจอร์ ธนวัฒน์พามาตรฐานการฝึกซ้อมในระดับพรีเมียร์ลีกภายใต้การคุมทีมอย่างใกล้ชิดของร็อดเจอร์ การได้ร่วมซ้อมกับชุดใหญ่อย่างวาร์ดี้ ติลมองและเจมส์แมดดิสันจนยกระดับให้ธนวัฒน์เติบโตทั้งฝีเท้าและประสบการณ์ จนกลายมาเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมชาติไทยได้ในที่สุด ธนวัฒน์กลายเป็นอีกหนึ่งผลผลิตแห่งความภาคภูมิใจของเลสเตอร์ซิตี้อะคาเดมี่ที่ก้าวไปเล่นให้กับทีมชาติชุดใหญ่ ตามรอยนักเตะจากอะคาเดมี่รุ่นก่อนเช่น แอนดี้คิง ฮาวิบาน และเบนชินเวล ฟิออเรนติน่าให้ความสนใจคว้าเซกิสซุนแดปีกทีมชาติตุรกีของโรม่าที่ไม่ประสบความสำเร็จในการไปเล่นให้กับเลสเตอร์ซิตี้ด้วยสัญญายืมตัว สกายอิตาเลียรายงานว่าฟิออเรนติน่าต้องการเสริมแนวรุกในฤดูกาลหน้า โดยอุนเดเป็นชื่อใน1ใน 3 เป้าหมายของวิโอลาร่วมกับนิโก้กอนซาเลสของสตุตการ์ดและกอนซาโลเกเรสของบาเลนเซีย มีรายงานข่าวระบุว่าอุนเดมีโอกาสกลับมามีบทบาทในโรม่าอีกครั้ง เพราะโชเซ่ มูรินโญ่กุนซือคนใหม่เตรียมพื้นที่ว่างในทีมชุดใหญ่เอาไว้ให้อย่างไรก็ตาม โอกาสที่ตัวรุกทีมชาติตุรกีจะอำลาสตาดิโอโอลิมปิโกอีกรอบก็มีสูง สำหรับอุนแดเลือกย้ายไปเลสเตอร์ด้วยสัญญายืมตัว1ฤดูกาลเมื่อปีที่แล้ว แต่ไม่ประสบความสำเร็จในพรีเมียร์ลีก เพราะไม่สามารถหาตำแหน่งตัวจริงในทีมของกุนซือเบรนแดน ร็อดเจอร์ได้ ก่อนปล่อยตัว เพราะหมดสัญญากลับโรม่า โดยตลอดซีซั่นที่ผ่านมาปีวัย 23 ลงเล่นไป 19 เกมรวมทุกรายการ ยิงไปเพียง 2 ประตู เลวร้ายกว่านั้นคือพรีเมียร์ลีก 9 เกม เป็นตัวจริงเกมเดียวเท่านั้นและยิงประตูไม่ได้เลย แคปเปอร์ ชไมเคิลผู้รักษาประตูทีมชาติเดนมาร์กของเลสเตอร์ซิตี้กล่าวถึงเหตุการณ์ที่คริสเตียน อีริเซนเพื่อนร่วมทีมชาติเดนมาร์กล้มหมดสติในการแข่งขันเกมยูโรกับฟินแลนด์ก่อนได้รับการปฐมพยาบาล และถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนจนสุดท้ายเจ้าตัวฟื้นกลับมามีสติได้อีกครั้ง ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ที่ได้เห็นคริสเตียน อีริเซนปลอดภัยและได้พูดคุยกับเขาอีกครั้ง ผมดีใจจริงๆที่ได้เห็นรอยยิ้มได้ยินเสียงหัวเราะเห็นความเป็นตัวเขาเองและได้เห็นว่าเขายังสบายดีนับเป็นประสบการณ์ที่ดีที่ผมได้เห็นว่าเขาไม่เป็นอะไรแล้วหลังจากที่เขาล้มลงไปในสนามวันนั้นพวกเราได้มีการพูดคุยกันแล้วเขาปลอดภัยดีนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุด ถือเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ทำให้โลกรู้ว่าฟุตบอลไม่ได้เป็นเพียงแค่เกมกีฬาที่มีการใช้แรงเข้าปะทะเพื่อห้ำหั่นในสนามอย่างเดียวเท่านั้นแต่ยังเต็มไปด้วยในเรื่องของสปิริต หรือความเป็นน้ำหนึ่งในเดียวกันรวมถึงเรื่องของมิตรภาพและความมีน้ำใจความห่วงหาเอื้ออาทรของเพื่อนร่วมมนุษย์โลกใบเดียวกันอีกด้วย เรื่องราวของคริสเตียน อีริเซนกองกลางทีมชาติเดนมาร์กที่เกิดอาการวูบหมดสติคาสนามในศึกยูโร 2020 นัดประเดิมสนามกลุ่ม B กับฟินแลนด์ เมื่อคืนวันที่ 12 มิถุนายนที่ผ่านมา ในช่วงที่เกิดเหตุการณ์แบบไม่มีใครคาดคิดมาก่อนอยู่ดีๆอีริเซนก็ล้มลงไป ลงบนพื้นสนามแบบดื้อๆแต่ก็มีนักฟุตบอลอยู่คนหนึ่งที่ได้วิ่งเข้าไปดูเพื่อนร่วมทีมเป็นคนแรกๆนั่นคือซิมงเคีย กองหลังกัปตันทีมชาติเดนมาร์กและเป็นคนจัดท่าทางการนอนให้สามารถหายใจได้สะดวกที่สุดเพื่อไม่ให้ลิ้นเข้าไปปิดบังทางเดินหายใจนั่นเอง นอกจากนี้ยังเป็นคนเรียกทีมแพทย์ให้เข้าไปช่วยไปปฐมพยาบาลเบื้องต้นด้วยวิธีการปั๊มหัวใจฉุกเฉินแบบ CPR และได้เรียกเพื่อนร่วมทีมให้มาตั้งกำแพงมนุษย์เพื่อช่วยยืนบังไม่ให้กล้องถ่ายภาพได้ซึ่งเป็นการป้องกันสิทธิ์ของเพื่อนร่วมทีมในเหตุการณ์ไม่คาดฝันนั่นเอง ขณะเดียวกันเคียร์ได้เดินเข้าไปปลอบซาบีน่าเยนเซ่นภรรยาของนักเตะวัย 29 ที่กำลังร้องไห้อย่างหนัก ส่วนกองเชียร์ในสนามก็ได้ให้ความเคารพสิทธิส่วนตัวของกองกลางทีมชาติเดนมาร์กด้วยเช่นกัน โดยแฟนบอลฟินแลนด์ได้โยนธงชาติมาให้นักเตะใช้ปิดล้อมเอาไว้เพื่อไม่ให้กล้องถ่ายภาพได้และไม่มีใครยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมาบันทึกภาพเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นตรงหน้าเลยด้วยซ้ำ หลังจากนั้นอีริเซนก็ฟื้นตัวกลับมาอีกครั้งและถูกนำตัวหามส่งโรงพยาบาลทันทีทำให้โลกโซเชียลมีเดียต่างชื่นชมกัปตันทีมชาติเดนมาร์กที่ได้ทำหน้าที่ผู้นำตัวจริงในเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน นอกจากนี้โลกโซเชียลยังได้ชื่นชมผู้เล่นทั้งสองทีมด้วยแม้จะอยู่ในช่วงเสียขวัญจากเหตุการณ์แต่ก็ได้สติและตัดสินใจกลับมาลงสนามแข่งขันกันต่อซึ่งเป็นไปตามคำขอของอีริเซนในช่วงฟื้นคืนสติด้วยนั่นเอง แม้ยูฟ่าในฐานะฝ่ายจัดการแข่งขันจะประกาศยกเลิกการแข่งขันไปแล้วก่อนหน้านี้แล้วก็ตาม ส่วนรายของโจเอล โพยานพาโลนักเตะทีมชาติฟินแลนด์ที่เลือกจะไม่แสดงความดีใจหลังจากที่ยิงประตูได้สำเร็จเพื่อให้เกียรติกับมิดฟิลด์ทีมชาติเดนมาร์กที่ประสบเหตุการณ์โชคร้ายในเกมนัดนี้อีกด้วยนั่นเอง จากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้โลกรู้ว่าทุกคนเป็นห่วงอีริกเซนอย่างมาก เพราะได้ร่วมกันโพสต์ข้อความส่งกำลังใจให้กับดาวเตะทีมชาติเดนมาร์กผ่านทางโซเชียลมีเดียในช่องทางต่างๆแบบล้นหลาม โดยเฉพาะในหลายภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับวงการลูกหนัง ไม่ว่าจะเป็นกับอินเตอร์มิลาน ทีมต้นสังกัดปัจจุบัน รวมถึงสเปอร์ต้นสังกัดเก่า ส่วนทัพนักเตะของทีมชาติเยอรมันที่ได้ร่วมกันในแคมป์ฝึกซ้อม โดยมีภาพของมิดฟิลด์วัย 29 ปี อยู่ด้านหลังผู้ร่วมส่งให้กำลังใจด้วยเช่นกัน ขณะเดียวกันโรเมลู ลูกากูกองหน้าทีมชาติเบลเยียม ซึ่งประเดิมสนามในศึกยูโร ด้วยฟอร์มร้อนแรงในช่วงคืนวันเดียวกัน ด้วยการเหมาคนเดียว 2 ลูก พาเบลเยียมไล่ต้อนรัสเซียขาดลอย 3-0 ยอมรับว่าได้ปล่อยโฮร้องไห้ออกมาในช่วงหลังจากที่รู้ข่าวว่าอีริกเซนซึ่งเป็นเพื่อนร่วมทีมอินเตอร์มิลานประสบเหตุ จึงได้เดินทางไปหากล้องถ่ายทอดสดในช่วงหลังจากที่ยิงประตูแรกพร้อมบอกว่าคิสฉันรักนาย เพื่ออุทิศประตูนี้ให้กับมิดฟิลด์วัย 29 ปีไปเลย